จากเรื่องราวที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านได้เดินทางมาที่จังหวัดกรุงเทพ วันแรกท่านได้ไปอธิษฐานจิตปลุกเสกศิลาน้ำของคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติม ส่วนวันที่สองไปปลุกเสกพระกริ่งที่วัดโพ วันที่สามท่านได้เดินทางไปที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ วันที่ท่านเดินทางมา วันที่ท่านเข้าไปในบริเวณวัดทั้งสามวัดนี้ เกิดเรื่องอัศจรรย์ก็คือ ฝนไม่ตกแม้แต่เม็ดเดียว แต่ในละแวกนั้นฝนตกเป็นเทน้ำเทท่า บางคนบอกว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง และบางคนบอกว่านี่มันเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มาก และบางเหตุการณ์ก็คือฝนตกมาแบบปรอยๆ เหมือนท่านจะพรมน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ ท่านไม่สามารถที่จะพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนได้ นี่คือเรื่องที่อัศจรรย์และอึ้งมากๆ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ไปพบเจอทั้งสามเหตุการณ์นี้ น่าจะคิดเหมือนกับผมว่า ท่านน่าจะคุยกับเทวดา เรื่องนี้อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ใครที่ไปทั้งสามเหตุการณ์นี้ คอมเมนต์มาให้ผมหน่อยว่าจริงหรือไม่จริง เพื่อเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระโพธิสัตว์แห่งประเทศไทย